นามัสเตค่ะ มาพบกับคุณครูเก๋ในกิจกรรมนิทานโยคะนะคะ เป็นกิจกรรมที่จะช่วยให้เด็กๆ ได้ฝึกการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ช่วยให้ระบบไหลเวียนของเลือดดี การที่เราเคลื่อนไหวร่างกายอย่างช้าๆนะคะ ก็จะช่วยผ่อนคลาย ส่งผลให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์อีกด้วยนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ สถานที่ในการฝึกโยคะนั้น ต้องเป็นสถานที่เงียบ สงบ อากาศถ่ายเท และเป็นบริเวณที่โล่งแจ้ง เนื่องจากในการฝึกโยคะนะคะ ต้องมีสมาธิสูง ส่งผลให้การฝึกโยคะนั้นราบรื่นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเก๋ก็มีนิทานโยคะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ นิทานโยคะของคุณครูเก๋ในวันนี้นะคะ คุณครูเก๋จะพาหนูเมือง ไปเที่ยวทุ่งนาค่ะ อยากรู้ไหมคะ ว่าทำไมหนูเมืองต้องไปเที่ยวทุ่งนา แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานนั้น เราจะต้องทำอะไรกันก่อนคะเด็กๆ ใช่ค่ะ เราจะต้องยืดเหยียดร่างกายกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปยืดเหยียดร่างกายด้วยกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เรามาฝึกการยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันเลยนะคะ เด็กๆ นั่งในท่าอาสนะเหมือนคุณครูเก๋นะคะ หลังตรง ตามองไปข้างหน้า หงายฝ่ามือขึ้น กางแขนออกแบบนี้นะคะ หายใจเข้าให้ลึก มือประสานกัน หงายฝ่ามือขึ้น หายใจออก นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นำมือทั้งสองข้างลง แนบลำตัวแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ หงายฝ่ามือขึ้น หายใจเข้า มือประสานกันหงายฝ่ามือขึ้น หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นำมือทั้งสองข้างลง แนบลำตัว เรามายืดเหยียดท่าที่สองกันเลยค่ะ เด็กๆกางแขนทั้งสองข้างขึ้นนะคะ นำมือข้างขวา จับที่ใบหูข้างซ้าย พร้อมเอียงศีรษะไปทางด้านขวา นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำสลับอีกข้างหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามายืดเหยียดท่าต่อไปกันเลยนะคะ กางแขนทั้งสองข้าง นำมือประสานกันไว้ ใต้ศีรษะนะคะ นำแขนทั้งสองข้างชิดศีรษะแบบนี้นะคะ ตามองเสื่อ คางแนบอก เราจะค้างอยู่ในท่านี้ นับหนึ่งถึงห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เงยหน้าขึ้น กางแขนทั้งสองข้าง ออกแบบนี้นะคะ ค่อยๆวางมือทั้งสองข้าง ไว้ที่หัวเข่านะคะ เราจะทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ กางแขนทั้งสองข้างออก นำมือประสานกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เงยหน้าขึ้น กางแขนทั้งสองข้างออก นำมือทั้งสองข้าง วางที่หัวเข่า ยืดเหยียดท่าต่อไปเลยค่ะ เด็กๆนั่งเหมือนคุณครูเก๋แบบนี้นะคะ เหยียดขาไปข้างหน้า ตั้งขาขวาขึ้น นำมือทั้งสองข้างจับที่หน้าขา ยกขาขึ้น ให้หัวเข่าชิดหน้าอกค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาขาลงค่ะ ยืดขาไปด้านหน้า ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ตั้งขาซ้ายขึ้น นำมือทั้งสองข้างจับที่หน้าขา ยกขาขึ้น ให้หัวเข่าชิดหน้าอก ค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นำขาลง เหยียดขาไปด้านหน้า ต่อไปเราไปฟังนิทานและฝึกทำท่าโยคะพร้อมๆกันเลยนะคะ นิทานโยคะของคุณครูเก๋มีชื่อเรื่องว่า หนูเมืองเที่ยวนาค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานและฝึกทำท่าโยคะด้วยกันเลยนะคะ ไปค่ะ หนูเมืองปั่นจักรยานไปเที่ยวทุ่งนา แล้วก็เหลือบไปเห็นหุ่นไล่กา ยืนอยู่กลางทุ่งนา หนูเมืองก็ปั่นจักรยานเข้าไปดูใกล้ๆ เห็นชาวบ้านกำลังรีดนมวัวอยู่หลายตัว วัวตัวที่หนึ่ง วัวตัวที่สอง วัวตัวที่สาม หนูนาก็หยุดดูเจ้าวัว เสร็จแล้วก็ปั่นจักรยานต่อไป ก็เห็นบ้านหลังหนึ่ง เลี้ยงแมวกับสุนัขไว้ กำลังวิ่งไล่จับกัน แมวตัวที่หนึ่ง แมวตัวที่สอง และเจ้าสุนัขตัวที่หนึ่ง สุนัขตัวที่สอง แล้วหนูเมืองก็ปั่นจักรยานไป เห็นยายอิ่มลงไปเก็บดอกบัว ในสระหนูนาก็ปั่นจักรยานไปอีกเรื่อยๆ เห็นเด็กๆกำลังเล่นน้ำกันอยู่ในคูน้ำใกล้ๆ เด็กๆกำลังจับปลาอยู่หลายตัว ปลาตัวที่หนึ่ง ปลาตัวที่สอง และจับปูกันอย่างสนุกสนาน หนูเมืองจึงปั่นจักรยานเที่ยวชมนาเพลิน ได้เวลาพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว หนูนาจึงรีบปั่นจักรยานกลับบ้าน เพื่อไปพักผ่อนกับคุณพ่อคุณแม่ อย่างมีความสุข นิทานโยคะของคุณครูเก๋จบแล้วค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ หนูเมืองไปเที่ยวที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ไปเที่ยวทุ่งนา แล้วหนูเมืองเดินทางด้วยยานพาหนะอะไรคะ ใช่ค่ะ จักรยานนั่นเอง หนูเมืองไปเจออะไรบ้างเอ่ย เจอ หุ่นไล่กา วัว แมว สุนัข ดอกบัว ปลา ฟู แล้วเด็กๆยังได้ฝึกท่าโยคะด้วยใช่ไหมคะ ได้ฝึกหลายท่าเลยนะคะวันนี้ รู้สึกผ่อนคลายไหมคะ ถ้าเด็กๆได้ฝึกโยคะทุกวันแบบนี้นะคะ จะช่วยให้กล้ามเนื้อของเด็กๆแข็งแรงด้วยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเก๋ก็ฝากนิทาน เรื่องหนูเมืองเที่ยวนา และฝึกให้เด็กๆทำท่าโยคะนะคะ ขอให้ผู้ปกครองถ่ายรูปขณะเด็กๆทำท่าโยคะนะคะ และส่งกลับมาให้คุณครูเก๋ดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้ นามัสเตค่ะ